汉语教程第3版第一册上 หลักสูตรวิชาภาษาจีน พิมพ์ครั้งที่ 3 เล่มที่ 1A 一 语音 โทนเสียง ปันยินปันเตี้ยว ออกเสียงเหล่านี้ให้ถูกต้อง 同屋 动物 大学 大学 觉得 缺点 语言 语言 比较 必要 语法 依法 办公楼 教学楼 公寓楼 宿舍楼。ข้อ 3 เติม ช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อ 1 我们在201班学习汉语。ข้อ 2 我觉得汉语的发音比较难。ข้อ 3 我听你们说。ข้อ 4 你是哪个大学的学生？ข้อ 5 谁是你们的老师？ข้อ 6 A 你觉得汉语的语法怎么样 B 我觉得比较难 ข้อ 7我给你们介绍一下，这是我们班的新同学。ข้อ 5 เปลี่ยนประโยคบอกเล่าให้เป็นประโยคคำถาม ตัวอย่าง我叫玛丽，你叫什么名字？ข้อ 1王老师是我的老师。谁是你的老师？ข้อ 2 ถึงข้อ 8 ให้นักเรียนลองทำดูนะครับ ข้อ 6 นำอักษรที่ให้มาทำเป็นประโยค ตัวอย่าง老师，我们是王先生的。我们的老师是王先生。王先生是我们的老师。ข้อ 1 都汉语留学生学习。留学生都学习汉语。ข้อ 2 ถึงข้อ 6 ให้นักเรียนลองทำดูนะครับ ข้อ 7 หวานเฉิงหุยหัวทำบทสนทนาต่อไปนี้ให้สมบูรณ์ A 你叫什么名字 B 我叫张东。ที่เหลือให้นักเรียนลองทำดูนะครับ。
ข้อ 8 อ่านและแปลเป็นภาษาไทย 我叫四国留学生，他叫也是留学生，他是我的同班同学，我们都在大学学习汉语。我们的老师是王老师，他是个很好的老师。这是张东，他是田芳。张东和田芳不是留学生，他们是中国学生。他们都学习英语。我们都是大学的学生。认识他们，我很高兴。我们是同学，也是好朋友。ถ้าท่านชอบ กรุณา กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม นะครับ